อ่ะวันนี้นะครับวันนี้ว่างนะฮะก็จะมาดู รีวิวเพื่อนๆกันสักหน่อยนะครับผมว่าเขารีวิวรถมือสองยังไงนะฮะก็จะมาดูเป็น Toyota Vigo Champ นะครับผมเป็นแคปเนาะคันนี้ 2.5e เกียร์ธรรมดานะครับปี 2015 ปี 2015 อ่ะเรามาดูดีกว่านะครับ ถ่ายกันหน้าโชว์รูมเลยนะฮะ ก็จะเป็นเพลงนี้นะครับเพลงนี้ทุกคลิปเพลงเริ่มต้นนะครับผมไม่รู้ไม่หาเพลงอื่นหรือไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แคปเปิดได้เป็นแคปเปิดได้ เปลี่ยนจังหวะนะครับผมมาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับปักเหมือนเดิมนะครับผมอยู่ในเรียกว่าเข้าช่วงรายการรีวิวผลิตภัณฑ์รถเข้าใหม่ครับอยู่กับปักผู้ดำเนินรายการครับผม
เดี๋ยว ครับ ใส่ยีนนะฮะเซลล์มือสองใส่ยีนนะครับผม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขออนุญาตตัดเข้าเลยละกันที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้ครับคือเจ้า Toyota Vigo Champ 2.5 นะครับ
วีโก้แชมป์ 2.5
ไปยังเป็นเครื่องยนต์ 2.5 อยู่เพราะหลังจากโฉมนี้ไปก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 แล้ว
ครับ
2.5 Cab 2.5e Pre-Runner ครับผม พูดสั้นๆ ตัวยกสูงตัว E นะครับผม ตัวนี้เรา
ตัว E นะครับ
เห็นบนท้องถนนอยู่แล้วครับ ดูง่ายๆ Vigo แชมป์ไม่แชมป์ดูง่ายๆครับ ถ้าแชมป์จะมีจมูกบนฝากระโปรงมาให้นะครับผม
มีจมูกนะครับบนฝากระโปรงนะครับ
อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าในคลาสของตัว Vigo เนี่ย ตัว Pre-Runner E เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นรุ่นกลาง ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูง แต่เป็นตัวยกสูงนะ แต่เป็นเกรดรุ่นกลางๆครับ
อ๋อกลางๆนะครับ
มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ มีไฟหน้าฮาโลเจนมาให้ โคมไฟเหลืองไม่เหลืองไม่เหลืองไม่ใช่เหลือง
ไฮโดรเจนนะครับ
โคมไฟไม่เหลือง โคมไฟใสๆกิ๊กๆเลยนะครับผม
เออไซส์นะไซส์จริง
โครเมียมครับ clean clean ที่ขี้กากไม่ขึ้นนะ
กากไม่ขึ้น
คือที่พูดว่าขี้กากไม่ขึ้นคือรถส่วนมากเนี่ยที่เป็นโครเมียมเนี่ยมันขี้กากมันจะชอบขึ้น
คืออะไร
ถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยเขาดูแลไม่ดีรักษาไม่ดีนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแปรผันเรียบร้อยแล้วนะ
มันจะมีช่างยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะ อันนั้นเป็นฝ่าย
มีซุ้มล้อให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ตรวจสอบรถนะครับ
เห็นไหม ยาง HT เป็นยางแก้มใหญ่ๆ แก้มหนาๆเลยนะครับผม เพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพความนุ่มนวลครับ ก็เป็นสเปครถที่ค่อนข้างเน้นใช้งานนะ ไม่ได้หมายความว่ามันใช้งานมาหนักนะ หมายถึงดูจากการแต่งของเขาเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นการใส่เบ้ากันรอยตัว ชายบันไดข้างเดิมๆของเขา
ไม่มีเบอร์โทรบอกด้วยนะครับผม
อ่ะพูดถึง
ใครอยากได้รถก็เนี่ยฮะเบอร์มีอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ที่เหยียบหน่อยละกันด้านข้างเหยียบไปแล้วด้านท้ายก็มีครับ เป็นกันชนแท้ๆของ TMT นะครับ
097181 นะฮะ
หรือว่า Toyota Motor ถามว่าทำไมต้องพูดคำว่าแท้ไม่แท้กันชนมันก็มีแท้ไม่แท้เหมือนกันครับพี่
8000
ไม่แท้ก็ตามร้านซัพพลายเออร์ทั่วไปโดยส่วนมากจากประสบการณ์มันจะไม่ติดเข้ากับตัวรถอย่างนี้
มีของปลอมด้วยนะฮะดูของปลอมให้เป็นนะครับ ดูรถมือสองต้องดูของปลอมด้วยนะ
มันจะมีช่องว่างการเว้นระยะห่างครับ ด้านหลังครับโลโก้รุ่น E บ่งบอกชัดเจนครับ ความเป็นตระกูล Hilux วีโก้ตัวแชมป์
มีลายเด้งนะครับโอเคไม่มีอะไรนะครับ
liner แท้ของ Toyota ครับ ถามว่าดูไงแท้ไม่แท้ครับ ถ้าไม่แท้มันจะขึ้นเป็น liner เป็นยี่ห้อ ถ้าตีตา Toyota มาเป็น liner แท้ครับผม ข้อดีของ liner แท้คือมันหนาเกรดพลาสติกมันจะหนาครับ
อ๋อคือจะตีตามาไลเนอร์จะตีตามานะครับผม
การใช้งานมันจะ เรียกว่ามันสมบุกสมบันมากกว่าต้องใช้คำนี้แล้วกัน
มาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้อง pan ดู dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับ จากที่ผมดูนะ เรื่องคุณภาพสีผมให้ 99% ก็อาจจะมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆมีบ้าง
ไม่มีรอยเลยนะคันนี้
อันนี้รถไม่ได้เก็บงานนะครับมาถึงยังไง
แต่มองตรงนี้ไม่เห็นนะอาจจะแบบต้องซูมเข้าไปถึงจะเห็นนะรอย
ล้างเรียกดูจาก สภาพผมเรียกว่าล้างลวกๆด้วยแล้วกันนะ พอดีงานมันโหลดนิดนึง
หลังลวกๆเลย
ล้างลวกๆไปครับผม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณดูรถคันนี้ คุณชอบรถคันนี้นะ เราขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่ให้กิ้งๆเลย
คัสซีชวีวัน
บอกเลยครับ ตอนป้ายแดงขายกัน 900,000 800,000 900,000 นะ
คำพูดเขาจะเยอะนิดหนึ่งนะเซลล์คนนี้นะครับ
เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวไปดูราคากัน และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะ
ครับ
กดครั้งเดียวนะ ไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับผม
Subscribe ด้วยนะฮะรวมถึงคลิปนี้ด้วยนะฮะ
Subscribe กันด้วยครั้งเดียวเวลามีคลิปเข้าใหม่ท่านจะได้ไม่พลาด ไปะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในคันนี้กันหน่อย
เป็นภายในแล้ว
โอเคครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่า
ครับผม
สัมผัสที่นั่งก็เป็นรถสเปค standard ทั่วไปแต่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือเลขไมล์น้อย
ก็จะมีบอกตลอดนะครับผม ไลน์แอดนี้ add ไปได้เลยนะอันนี้ add
น้อยเมื่อเทียบกับปี
ตาม add ได้เลยนะครับผม
ก็ไมล์อยู่ประมาณ130,000นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง option กันหน่อยดีกว่า ไฟตัดหมอกหน้ามีให้ ก็ต้องบอกว่าตัวคอนโซลตรงกลางก็ให้อารมณ์คล้ายๆตัว
มาดูกันต่อนะครับ
Fortuner ปี 2015 เหมือนกันนะ ตัว
รถเยอะนะครับ
เรียกว่ากันนั้นก็เรียกว่า Fortuner ตัวหน้าแชมป์เหมือนกันก็มันจะคล้ายๆกันนี่ก็แชมป์มันนั้นก็แชมป์เหมือนกันนะ
รถที่เราเยอะมากนะครับ
ก็ดูแล้วก็โอเคครับ ดูเป็นกระบะที่ไม่เรียบ ดูเป็นรถกระบะที่ค่อนข้าง high นิดนึงค่อนข้างหรูหน่อย
ค่อนข้างไฮนะครับ
มีปุ่ม โทษครับตรงเบาะเนี่ย มีปรับเอนหลัง มีสไลด์
ก็จะมีคน
สไลด์ขึ้นสไลด์ลงเป็นแบบลูกบิด
เดินวนไปวนมานะฮะที่เต็นท์นะครับผมเพราะว่าทีมงานเราเยอะมากนะครับ
ผมว่ามันโอเคนะมันดูแบบ ไม่ต้องคอยยกอะ ไม่ต้องคอยยกเหมือนหลายๆรุ่นผมว่ามันก็ดูแพงอะมันก็ดูแพง ซึ่งรถมันก็ดูแพงจริงๆด้วยตอนเปิดตัวมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ 800,000
สังเกตเห็นข้างหลังนะฮะก็จะมี
900,000 โอเคครับ USB ได้ DVD ได้นะ
เซลล์ผู้หญิงนะครับผมคอยรอรับลูกค้าอยู่นะฮะ
หน้าจอนี้ผมก็ต้องบอกว่าการออกแบบหน้าจอดูไม่เก่านะ ดูใหม่อยู่เสมอนะครับผม
อืม
เบาะที่นั่งเนี่ยครับผมเป็นเบาะผ้านะ ภายในผมให้ 90 ประมาณ 98% นะ 98 เต็ม
98%
100% นะครับผมก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนี่ของผมก็คือไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ แต่ดูสีบางอย่างมันก็ตามเรียกว่าตามระยะเวลามันละกัน
อืม
เพราะผมเปรียบเทียบจากร้อยนี่คือจาก
อืม ก็มือสองก็จะมีใช้งานมาอยู่แล้วครับตามสภาพเนาะ
ออกห้างป้ายแดงนะ ที่ผมเทียบจากร้อยนึงเนี่ย ด้านหลังครับ เบาะมีครับเบาะแคปมีอะไรทุกอย่างมีครบหมดเลยครับผม
แต่ว่าถือว่าใหม่มากเนี่ย
เกียร์เป็นเกียร์ manual แบบ 5 speed นะครับผมเป็นเกียร์ manual แบบ
แต่ข้างหลังก็กว้างนะ ที่ผมดูคือ
5 speed
มันแคบแต่ว่าก็กว้างนะฮะ
โดยรวมคันนี้ภายในราคารถประมาณนี้ผมว่ามันโอเคนะ ดู make sense กันด้วย
อืมอืมอืมคิดเหมือนกันครับ
ก็ราคาหายไปครึ่งต่อครึ่งครับ รถใช้งานไป 5 ปีก็
ครึ่งครึ่งนะฮะ
เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเงินเยอะๆ อยากมาจับจองอยากได้
อืม
สิทธิเป็นเจ้าของรถพิเศษดีๆอย่างนี้ในราคาที่ไม่สูง โอกาสของคุณมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ดูในท้ายคลิปนะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ
พาไปดูหัวใจหลักของห้องเครื่อง หัวใจหลัก ไม่ใช่สิต้องหัวใจหลักตัวรถทุกคันนั่นคือห้องเครื่องครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อเขาไปดูห้องเครื่องก่อนห้องเครื่องก่อน ครับ ไปครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ
มาแล้ว
ก็ต้องบอกว่าเป็นห้องเครื่องที่มีความสวยงามได้คะแนนความเป็นห้องเครื่องผมก็ให้ 100เต็ม 100นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลย
อันนี้คือชื่อรุ่นนะครับผมจะอยู่ด้านล่างเมื่อกี้นะฮะใครที่ สนใจหรือว่าหารุ่นนี้อยู่ก็
Perfect Car ทุกคันเนี่ย ทุกคันนะ
ลองไปดูรีวิวของคุณบังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
ไม่มีชนหนักโครงสร้างหลัก พลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้ไม่มีครับ
อันนี้ผมมา ศึกษาเขาเรียกศึกษานะ
น็อตเดิมครับพี่เหลี่ยมเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะ
ศึกษาไปพร้อมๆกับ คนดูนะครับผมตอนนี้
น้ำมันเบรกใหม่ๆครับ สีใสๆเลย ไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กกรองอากาศใหม่ๆ อยากแกะมาดูแกะได้นะ
อืม
ใครอยากมาดูรถมาดูได้ ตัวน้ำมันพาวโทษครับอันนี้น้ำหม้อน้ำอันนี้น้ำมัน power แบตเตอรี่ลูกใหญ่ครบครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 แบบ D4D นะครับ เป็นแบบ D4D เครื่องยนต์เรากันมีการรับประกันให้ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลให้ด้วยนะครับ นานสูงสุดถึง 1ปีนะครับผม
รับประกันเครื่องเกียร์แล้วก็กล่องสมองกลนะครับ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะผมแจ้งด้วยความชัดเจนไว้เลย ตามอกมีครับ ตามอกมีแผ่นเพจมีครับ แผ่นเพจเดิมๆไม่ได้ขยับเลยครับพี่ รถของเราสวยงามทุกคันครับ สวยงามตามสภาพเดิมๆตามความเป็นจริง มาดูรถไม่สวย ไม่ดีท่านติท่านว่าท่านด่าผมได้เลยนะครับหรือว่า
เดิมๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถเดิมๆที่เอามาเลยแล้วก็
อยากจะมาดูอยากขอคำแนะนำก่อนเข้ามาอยากรู้ว่ารถมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เอามาเช็ดอะเช็ดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เอามาขายเลย
ผมพูดความจริงอยู่ตลอดครับ อันไหนมีผมจะบอกมี อันไหนไม่มีผมจะบอกไม่มี
อืม
แต่ทุกอย่างท่านต้องเห็นความจริงของท่านอยู่แล้ว แต่ผมไม่มาหมกเม็ดแน่นอนครับ
อันนี้คือดูความ
ใครอยากดูรถเข้ามาที่
จริงจังของเซลล์นิดนึงนะ
Perfect Car ราม 87 มาเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ดูกันถ้าถูกใจท่านจะได้เข้ามาครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงจังในการรีวิวหรือว่าร้อนนะครับ เพลงนี้มาอีกแล้วนะ คันนี้สวยนะ Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5e เกียร์ธรรมดา ปี 2015 นะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะฮะ
โอเคครับ ขออนุญาตสรุปราคานิดนึงนะพี่ถึงช่วงไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาท่านควรรู้ก่อนท่านจะเข้ามาเจอกับอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ
สินสอดคันนี้ครับผมราคาอยู่ที่ 467,000 บาทครับสำหรับรถ
460,000
ตัวPrerunner 2.5e นะครับผมสีขาวเดิมๆอย่างนี้นะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ 800,000 เกือบ 900,000 ครับ
โหครึ่งครึ่งครับ
ท่านหูไม่ฝาดท่านฟังไม่ผิด รถใช้งานไป 5 ปีครับผมแค่
ครึ่งครึ่งเลยคันนี้
5 ปีเองราคาเหลือ 467,000 บาทนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เป็น
167,000 นะครับ
net price ยังไม่ได้เป็นราคาสุดท้ายครับ ราคาสุดท้ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณวางเงินจองครับ
ครับ
และพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมปกติทั่วไปเนี่ยโปร top up ผมดูให้เนี่ย ไม่ให้ดูให้ที่มีให้ทุกท่านเลยเนี่ย วางเงินจองเท่าไหร่ผมลดให้คืนเท่าตัวหนึ่งสูงสุด 20,000 ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นวีโก้แชมป์คันนี้ครับ
ครับผม
สูงสุดผมให้ไปเลย 30,000 ในเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับผมรถวีโก้แชมป์คันนี้หรือว่ารถทุกคันของเราราคาเกิน
30,000
400,000 ผมให้ไปเลยนะครับ สูงสุด 30,000 พี่ ให้ไปเลยนะเท่ากับว่าคุณสามารถซื้อรถคันนี้ได้ในราคา
30,000 ก็คือลดอีกนะฮะ
467,000 บาท 467 หรือว่าใครอยากดูแบบไม่อยากใช้เงินดาวน์ไม่ว่ากันครับ โปร 100 บาทมีครับ ฟรีทุกอย่างครับ
100 บาท
ฟรีจัด ฟรีโอน
ไม่เสีย
ฟรีไม่เก็บ
ไม่เสียนะครับ ไม่เสียอะไรเลย
ไม่หมกเม็ดครับ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านด้วยนะ
ของแถมไม่มีตัดครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ถ่ายน้ำมันเครื่องความไส้กรองขัดเครื่องสี ทุกอย่างอันไหนที่อยู่ในสภาวะการใช้งานไม่ได้ผมเก
อันนี้เราให้จริงๆนะครับอันนี้คือใช้เงิน100 บาทจริงๆนะครับ
็บงานใหม่ให้หมด และไม่เก็บค่าใช้จ่ายลูกค้าเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับผม นี่เห็นไหมเป็นเสร็จฟรีค่าจัดค่าโอนเก็บงานคุณได้ของแถมไปหลายหมื่นแล้วครับผม ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ ค้าขายออกได้นะครับผมออกคนเดียวจบได้ง่าย ๆ เลยนะครับผม ใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างนี้ติดต่อได้ตลอดครับ เบอร์โทรขึ้นไลน์นะครับผมเบอร์โทรก็ขึ้นไลน์ใครสนใจติดต่อมาหาปักได้ครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ก็คือ นิ่งๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเนิบๆไปนะครับผมในการรีวิวนะฮะ ก็จะไม่ได้เขาเรียกว่ากระโดดโลดเต้นกันมาก <laughs> แต่ว่าบางคลิปก็จะมีกระโดดโลดเต้นกันมากนะครับผมก็ตาม feel นะฮะ อันนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าต่อไปเนี่ยเขาจะ รีวิวอะไรกันนะครับเพราะโปรโมชั่นตามเดิมนะครับผมที่เราให้นะครับ เมื่อกี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมก็คือราคารถนะครับผม 467,000 เนี่ยเราก็จะลดราคาให้อีกนะครับผม 30,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าจอง 3,000 หรือว่ารถนะครับผมที่ราคา 400,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่น top up นะครับผมจอง 3,000 นะครับลดให้ 30,000 นะครับผมก็ใครสนใจก็ โทรมาได้นะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 097 นะครับ 8181 นะครับ 8000 นะครับผมเนี่ยก็เบอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อกันมานะฮะอ่ะเรามาดูคลิปต่อไปกันนะครับผมว่า จะดูคลิปอะไรกันดีเดี๋ยวผมลองหาก่อนนะฮะ ส่งมอบลูกค้าก่อนปีใหม่ Toyota Vios 1.5e ปี 2008 นะครับก็มาดู กันนะครับผมหน้าจอนี้ก็ฮาแล้วนะฮะ ผ่านแล้วโว้ยผ่านแล้วโว้ยนะครับอันนี้คือไฟแนนซ์ผ่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นอีกเพลงหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้ของดี
สวัสดีค่ะเซลฟ้านะคะก็เป็นเซลล์ประจำ
นี่ครับ ครับ
Perfect นะคะ อยู่ที่ซอยลาซาน 87 นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ผ่านไฟแนนซ์แล้วก็รับรถก่อนปีใหม่นะคะ
เสื้อสีแป๊ดมากนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเจอลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกค้าชื่ออะไรคะ
เบียร์ครับ
ชื่อเบียร์นะคะคุณเบียร์ตอนนี้ตอนที่คุณเบียร์มาจัดไฟแนนซ์นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
กลัวจะไม่ผ่านแล้วก็รายได้น้อย
รายได้น้อย แล้วก็มีเรื่องอย่างอื่นอีกบ้าง
ดนตรีเศร้ามากนะฮะ
กังวลเรื่องคนค้ำก็เรื่องราคา
อันนี้เขามาซื้อรถใช่ไหม
อ๋อ ก็คือไฟแนนซ์ขอคนค้ำด้วยใช่ไหมคะ ด้วยแบบว่าอายุน้อยแล้วก็รายได้น้อยนะคะก็แต่ว่าตอนนี้ผลเป็นไงบ้างคะ
ใส่เพลงทำไมเนี่ย
ก็โอเคครับออกง่าย
ออกได้นะครับออกได้แล้วนะฮะ
อยากออก
ก็อย่างนี้ค่ะ ก็คือเคสน้องอ่ะ คือด้วยอายุของน้องคือ 23 ปี ในเรื่องเงื่อนไขก็จะต้องใช้คนค้ำนะคะไฟแนนซ์ทั่วไปจะต้องใช้คนค้ำนะคะ
23นะครับ
แต่ว่าจะมีที่ของเรานะคะ ที่ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วรายได้ของน้อง 12,000 แล้วก็รับเงินสดด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักทุกที่เลยจะต้องมีคนค้ำ1คน แต่ว่าน้องสามารถออกคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำแล้วก็ผ่อนเบามากเลยนะคะ แค่ 4,000 บาทเองนะคะ ด้วย Toyota Vios คันนี้นะคะ ของเราที่เราสามารถหารถรองรับลูกค้าได้ทุกรุ่นเลยค่ะ
ว้าว
ไม่ว่าลูกค้าจะเกรดไหนทำงานอะไรมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ ส่วนน้องเขาอ่ะไม่มีเครดิต แต่ว่าก็ไม่มีคนค้ำแล้วก็
ไม่มีเครดิตนะครับไม่มีคนค้ำนะครับผมออกรถได้ด้วยนะครับผมผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้นนะครับผม 4,000 นะฮะน่าสนใจนะสำหรับคนที่กำลังมองหารถอยู่นี่ก็ลองปรึกษาได้เลยนะครับผมนะฮะ
ออกรถคันนี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าทุกท่านสนใจแล้วก็มีรายได้ประมาณนี้ มีเครดิตแบบนี้นะคะ ไม่มีเครดิตหรือว่ารายได้น้อยอายุน้อยลองเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ เพราะว่าทางฟ้าแล้วก็ทีมงานที่ Perfect Car ยินดีให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ แล้วไฟแนนซ์ของเราเก่งทุกท่านเลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้าอยากเข้ามาสนใจจริงๆก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ให้ด้านล่างนะคะ
ไฟแนนซ์เก่งนะครับไฟแนนซ์เก่ง
ติดต่อฟ้าโดยตรงได้หรือว่าเข้ามาที่ Perfect ติดต่อเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามน้องเบียร์อีกนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้น้องเบียร์มาจากที่ไหนคะ
โคราชครับ
อ๋อ
โอ
รถโคราชเล้ยนะฮะ
มาจากโคราชเลยนะคะ
มาจากโคราช
นั่งรถมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนั่งรถมาเมื่อคืน
โหตั้งใจมาซื้อรถเลยนะฮะแต่ว่าไม่ผิดหวังนะ
โอเคคือแบบดีใจมากเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ยังออกได้นะคะไฟแนนซ์ของเราก็สามารถรองรับได้แทบทุกจังหวัดเลยนะคะ มีอะไรยังไงก็สอบถามมาได้ งั้นขอสอบถามเพิ่มเติมความรู้สึกกับที่ Perfect ของเราค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อบริการดีมากเลยครับอ๋อบริการดีมากเลยครับที่ว่าคิดว่าจะไม่ได้รถก็ไม่ได้นะครับก็ถือว่าโอเคมากครับ
บริการดีมากอันนี้ย้ำนิดนึงฮะบริการดีมากนะ
ใจไหมคะ
ครับดีใจมากครับใจมากครับใจมากครับ
นะลูกค้าดีใจจริงๆนะ
ก็จะได้ไป
คือเหมือนแบบคิดว่าน่าจะออกรถไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าเอ้ยเราทำให้ออกรถได้นะฮะ
พาครอบครัวพาแฟนพาลูกไปเที่ยวนะคะปีใหม่ ไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเพียงเท่านี้นะคะ จะให้น้องกลับไปพักผ่อนซึ่งเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเอง
ว้าว
แล้วน้องก็อาจจะมีอาการง่วงนิดนึงนะคะ ก็รถคันนี้ก็จะเป็นของน้อง แล้วก็ให้น้องขับรถกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
หน้าตาไม่น่าง่วงเท่าไหร่นะ
เดินทางปลอดภัย
ลูกค้า
มีแต่ความโชคดีร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆค่ะ
<laughs> แซวลูกค้านิดนึงนะ
ต้อนรับปี 63 นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่าน ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจจริงๆอ่ะเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ให้ลูกค้าโทรเข้ามาหาฟ้าได้เลย หรือว่าเข้ามาที่ Perfect นะคะสุขุมวิท105นะคะ อยู่ที่ซอยลาซาล 87 นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับ Vios นะครับ 1.5e เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2008 นะครับผมก็ รายละเอียดลูกค้าเมื่อกี้ก็จะเป็น รับเงินสดนะครับผมอายุงานน้อยนะครับผมแต่ว่า คือเขาตอนแรกคิดว่าจะออกรถไม่ได้แหละต้องหาคนค้ำต้องหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทาง เซลฟ้าเนี่ยเขาก็ดันนะครับผมดันให้หารถมาได้นะครับผมแล้วก็ได้รถไปใช้เลยนะครับผมอันนี้น่าสนใจมากนะครับคลิปนี้นะฮะก็ใครที่อยากได้รถนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเครดิตตัวเองเนี่ยจะแย่หรือว่าจะดีหรือว่าจะติดตรงไหนนะครับลองมาปรึกษากันก่อนนะครับผมคิดว่าทางเราเนี่ยมี ประสิทธิภาพมากพอที่จะดูแลลูกค้าแล้วก็จะดันเคสให้ลูกค้าได้นะครับผมลองดูนะครับ เรามาดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิกกี้ก็จะมาทำการส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แต่เป็นการส่งมอบแบบเอารถไปส่งลูกค้านะคะ จุดหมายของเราวันนี้นะคะก็คือจังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสาย
ไปส่งนครปฐมมาแล้ว
7 นั่นเองนะคะ เราจะไปพร้อมกับนะคะ เจ้ารถยนต์คันนี้เลยนะคะ Honda Accord นะคะ เครื่อง 2.0 ตัว EL ปี 2015 นะคะ
ครับ
คันนี้เลยเดี๋ยวขับไปส่งมอบลูกค้าที่นครปฐมกันค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ระหว่างการเดินทางนะคะ แล้วก็รีวิวมาอัปเดตให้ ชมกันนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อจะเอาคันนี้ไปส่งมอบที่จังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้รถยังอยู่ที่เต็นท์อยู่นะ ก็คือกำลังจะเตรียมไปส่งมอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นซื้อขายออนไลน์นะครับผมอย่างที่คลิปเขาบอกว่าซื้อขายออนไลน์เต็มระบบเลยนะฮะ คือถ้าจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ได้ไกลมากจากที่เราอยู่เนี่ยเราก็จะไปส่งเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะต้องใช้การเดินทางนะครับก็จะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายก็คือบริษัทที่ลูกค้าให้มาส่งมอบรถแล้วนะคะ
ส่งขึ้นเทรลเลอร์ไป
เดี๋ยวเราจะมาทำการนะคะจัดการในเรื่องของเอกสารการส่งมอบรถยนต์ค่ะ
อันนี้เซลล์ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
ค่ะ แล้วเราก็มาพบกับนะคะ เจ้าของรถตัวจริงกันแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะฮะเรียกได้ว่า
อันนี้ลูกค้าชื่ออะไรคะ
มินค่ะ
คุณมิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
จ้าคุณมิ้นคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่บริษัทศิวาเทคโนโลยีที่พุทธมณฑลสาย7ค่ะ
พุทธมณฑลสาย7 จังหวัดนครปฐมใช่ไหม
ส่งถึงมือลูกค้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะ แล้วปิ๊กสอบถามนิดนึง อันนี้ ประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นฝ่ายขายค่ะ
ฝ่ายขายอาชีพฝ่ายขายนะฮะ
เป็นฝ่ายขาย อันนี้ก็ฝ่ายขาย <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ซื้อรถรุ่นไหนเอ่ย
Honda Accord ปี 2015 สีเทาค่ะ
คันนี้เลยนะจ๊ะค่ะ
ใช่ค่ะโห
โอเคนะคะ ขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะคุณมิ้นขอสอบถามความรู้สึกหน่อย
ค่ะสะดวกสบายแล้วก็จัดง่ายมากเลยนะคะก็คือหลังจากยื่นเอกสารเสร็จก็จะมีพนักงานไฟแนนซ์นะคะเขาโทรมา
อืม
สอบถามก็คือขั้นตอนไม่ว่าใครอะค่ะถ้าเอกสารครบนะคะอยากออกรถก็ออกได้ทันทีมีเซลล์คุณปิ๊กนะคะดูแลจัดการให้ทุกอย่างก็คือไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเรียบร้อยดี
เซลล์จัดการให้ทุกอย่างนะครับฟังดีๆนะฮะ
ขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ คุณมิ้นจัดไฟแนนซ์กี่วันคะ
ถ้านับนะคะส่งเอกสารครบเรียบร้อยก็เป็นวันจันทร์นะคะวันอังคารก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาสอบถามนะคะแล้ววันพุธก็ทราบผลเลยค่ะเร็วมากๆเลย
3วันนะครับ 3 วัน
ภายใน 3 วันนะคะจันทร์อังคารพุธทราบผลแล้วนะคะ
3วันได้รับรถเลยนะฮะ
แล้วก็วันนี้วันพฤหัสได้รับรถแล้วนะคะ แล้วรถที่คุณมิ้นเลือกไว้เนี่ยคือตรงสเปคเนาะ
ใช่ค่ะก็คือตรงตามสเปคที่ตามหามาเลยทั้งชอบในส่วนของการเก็บรายละเอียดงานนะคะจากวันแรกที่ ไปดูจนถึงวันนี้ก็คือสภาพรถไม่คิดเลยว่าจะเป็นรถมือสองนะคะคือสภาพยังแบบ
อืม
กริบเลยค่ะ
คือเราก็จะคัดคุณภาพมานะฮะ
ขอ ความรู้สึกจึงแบบ ความรู้สึกของคุณมิ้นที่มีต่อ Perfect Car นะคะ แล้วก็บริการของที่ได้รับจากทาง Perfect Car เป็นไงบ้างคะคุณ
ค่ะแน่นอนค่ะว่า เราเองอะค่ะก็มั่นใจในชื่อ ของ Perfect Car นะคะแล้วก็ มั่นใจในคุณภาพของรถ นะคะแล้วก็ทางทีมบริการงานขายดังนั้นก็คือเชื่อมั่นได้100%เลยค่ะว่าคุณมาที่นี่เราได้รับรถที่เป็นรถ
อืม
สวยแน่นอนค่ะ
อื อันนี้เป็นการันตีจากลูกค้าเองนะฮะ
ขอบคุณคุณมิ้นนะคะที่
อันนี้เซลล์ไม่ได้ไปบังคับให้พูดเลยนะฮะอันนี้นะฮะ
สละเวลาให้สัมภาษณ์นะคะรีวิวให้กับ Perfect Car เรานะคะพี่ขอส่งมอบรถยนต์คันนี้นะคะให้คุณมิ้นได้ใช้งานนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะมีความสุขนะคะตลอดทุกๆทริปนะคะแล้วก็งวดนี้ขอให้คุณมิ้นถูกหวยนะ
ค่ะอีกไม่กี่วันนี้เอง
ทุกงวดทุกงวดเลยนะคะรวยรวยรวยค่ะคุณมิ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่ เซลล์เนี่ยไปส่งมอบรถนะครับผมถึงจังหวัดนครปฐมกันเลยนะครับผมเคสนี้เป็นซื้อขายออนไลน์เต็มระบบนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมสามารถไป ติดต่อเรื่องเอกสารกับลูกค้านะครับผมถึงที่หมายนะถึงที่ที่ลูกค้า สะดวกนะครับผมแล้วก็เคสนี้ก็จะเป็นเคสที่เอารถไปส่งเลยนะครับผมอันนี้เป็นกรณีที่ไม่ได้ระยะทางห่างมากนะครับผมแต่ว่าถ้าระยะทางห่างมากเนี่ยเราก็จะ ส่งขึ้นรถสไลด์หรือว่ารถเทรลเลอร์ไปนะครับผมก็อยู่ที่ระยะทางนะครับผมถ้าอยากได้รถเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะฮะอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวก็คือสามารถซื้อรถกับเราได้นะครับซื้อขายกันออนไลน์ได้นะครับผมอยากเห็นสภาพรถจุดไหน หรือว่าจะติจุดไหนเนี่ยก็ สามารถดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางฝ่ายขายเนี่ยจะส่งเป็นวิดีโอให้นะครับผมซื้อขายกันออนไลน์นะครับผมเพราะว่ายุคนี้ก็ค่อนข้างจะต้องระวังตัวกันนิดนึงนะครับผม เรามาดูคลิปต่อไปกันนะครับคลิปไหนน่าสนใจโอเคนะฮะคลิปต่อไปได้แล้วนะครับผมเป็นออกรถ Mitsubishi Triton นะครับผมอายุงาน3เดือนก็ออกรถได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อตรงครับ
ครับชื่อตรงนะครับวันนี้มาถอยรถรุ่นอะไรเอ่ย
ไททันครับ
ไททันปี 2019 นะครับผมเราขายอยู่417,000นะครับแล้วก็คันนี้
ใช่ครับ
ออกที่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่เอ่ย
พันเดียวครับ
พันเดียวนะครับผมแล้วก็อันนี้ที่สำคัญนะครับพี่เนี่ยที่เขาเนี่ยอายุงานตอนนี้แค่3
ออกรถ 1,000 บาทนะครับ
เดือนเท่านั้นนะครับก็มาออกรถกับเราได้นะครับผม
ใช่ครับ
อายุงาน3เดือนออกรถได้ด้วยนะฮะ
ก็ยังไงนะครับใช่อันนี้แล้วบริการของเราเป็นยังไงบ้างพี่
โอเค
ตามความรู้สึก
ดีดีมากครับ
ดีมากเราได้รถใช้กลับบ้าน
ดันช่วยทุกอย่าง
ครับช่วยด้วยอย่างนะครับผมยังไงวันนี้ฉันต้องขอบคุณมากๆนะครับที่
เจอทุกอย่างอันนี้ลูกค้า ออกมาจากปากลูกค้าเลยนะฮะ
ครับผม
เลือกซื้อรถกับเรานะครับผมนะครับขอบคุณนะครับ
คลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับผมก็ คลิปนี้ก็อายุงาน3เดือนออกรถได้นะครับผมอยากจะมาบอกลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้าเพิ่งทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยออกรถได้ไหมหรือว่าแบบ ย้ายที่ทำงานมาออกรถได้ไหมนะครับออกรถได้นะครับก็คือปรึกษากันได้นะครับผม ตรงนี้ก็น่าสนใจนะอายุงานแค่3เดือนเองนะฮะออกรถได้แล้วนะครับผมใช้เงินออกรถแค่1,000 เดียวนะครับ1,000 เดียวก็ออกรถได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็พอแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาส่องเพื่อนๆนะครับที่รีวิวรถนะครับผมรีวิวการส่งมอบหรือรีวิว การปล่อยรถกันอีกทีนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมใครที่สนใจซื้อรถอยู่นะครับผมหรือว่าอยากได้รถอยู่เนี่ยก็โทรมาปรึกษากับพวกเราได้นะครับผมได้เรื่อยๆเลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มีความรู้กลับไปนะครับผมใครที่สามารถออกรถได้บ้างนะครับผมก็คือออกได้ทุกอาชีพนะเราก็มีคำแนะนำดีๆให้นะครับผมสำหรับใครที่อายุงานน้อยนะครับผมอาชีพนี้อาชีพนี้ออกได้ไหมก็ลองมาดูนะครับผมว่าเราจะดันเคสกันยังไงนะครับผมก็ติดต่อฝ่ายขายกันได้นะครับผมนะฮะหรือว่าโทรมานะครับผมที่เบอร์ 0971818000 นะครับผมนะฮะก็เบอร์จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวฝากให้ฝ่าย IT นะครับขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะฮะติดต่อกันได้นะวันนี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมอยู่กับผมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมก็เราจะมีรีวิวรถนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมมีรีวิวรถเข้าใหม่เรื่อยๆเลยนะครับผมใครอยากดูรุ่นไหนอยากดูรุ่นอะไรเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ